เอา ชาวบ้านก็พูดเป็นเสียงเดียวกัน เดือดอีกแล้วครับพี่น้อง เดือดอีกแล้ว ตอนนี้ก็เหลือสองรายนะครับ ยังอยู่ในชั้นศาลอยู่นะ
ก็คงไม่รอดหรอก
อยู่ในชั้นศาลอยู่คงไม่รอดนะครับ ผิดก็ว่าไปตามผิด ถ้าหน่วยพยัคฆภูมิลงพื้นที่
ไม่รอดหรอก
ผมว่าเรียบร้อยไม่รอด มันไม่เหมือนชุดที่อยู่ในพื้นที่นะพื้นที่เขาลุ่มอร่วยให้กันได้
อันนั้นมันเคลียร์ได้ มันเคลียร์ได้
มันเคลียร์ได้
<laughs> มันคุยได้เคลียร์ได้ไหม
มันคุยได้เคลียร์ได้ แต่ว่าหน่วยพยัคฆภูมิเขาไม่รับคุยผิดก็ไปตามผิด
อันนี้เขาไม่รับคุยนะจ๊ะ
เขาพูดตรงไปตรงมาผิดก็
อืม
ว่าไปตามผิด ผมไม่เข้าข้างใคร ผมไม่รู้จักใครเป็นการส่วนตัวเห็นไหมครับ ทีมอะไรครับ ทีมพยัคฆภูมิ นะครับ พี่น้อง FC ทีมนี้ถ้าเขาได้ลงแล้วเขาไม่สนใจนะ
ผิดเขาก็เอาเลยแล้ว
ตอนนี้นะครับแปลงสองก็รออยู่นะครับ พี่น้อง FC น่าจะลงเร็วๆนี้หรือเปล่า นะครับนะ ก็ตามคิว ตามคิวนะครับ พี่น้อง FC นะ คิวงานก็ มันอะไรครับ มันระดับประเทศ
ทำไมอีดำรอดคะวะซาน
มันระดับประเทศ
พูด
อันนี้ก็ไม่รอดหรอก
มันไม่ได้รอดนะมัน
รอด แต่ว่ามันมีเงินจ่ายไง
โทษจำคุกมันมีนะ แต่ว่ารอลงอาญานะ
ตอนนี้ก็รอลงอาญาแต่เขาไม่มีค่าปรับศาลแต่ของมันมีเสียค่าปรับศาล30,000
แต่
กว่าใช่ไหม
อืม
มันมีเงินจ่าย มันมีอะไร
ไม่ค่าปรับศาล10,000เดียว
10,000เดียว
แล้วก็ค่าเสียหาย30,000 35,000แล้ว38,000
ใช่
นั่นอ่ะ มันก็จ่ายไง และในโทษทางอาญาโทษจำคุกก็คือยอมรับสารภาพบนชั้นศาลไง มันก็เลยลดโทษให้เหลือรอลงอาญาไง
ใช่
เป็นโทษจำ1 ปีหรือเปล่า
น่าจะใช่
6 เดือนหรือ1 ปีวะของอีหยวกอ่ะ
1 ปีบ่หรือเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่รอลงอาญา2 ปีไง ในช่วงรอลงอาญาเนี่ย
<coughs>
มันก็จะต้องไปอะไรนะ
คุมประพฤติบำเพ็ญประโยชน์
คุมประพฤติบำเพ็ญประโยชน์
นี่นะคะเราไปทำความ <laughs> เราไปทำความดีมากกกล้วยไม่เคย
รายงานตัว
ฮะ
หลับ
ดับเทเนาะไม่หลับแล้วครับ เดี๋ยวรอดูนะครับโศกนาฏกรรมจะเกิดขึ้นนะทีนี้ <laughs> เดี๋ยวออกมาได้เมียนเมากันผมว่านี่นะ
<laughs>
เดี๋ยวเขาจะแจกลูกงวงคู่ให้สิแตกทีนี้ ปืนแก๊ปนี่แหละ จะเอาลูกงวงโค้งให้กิน <laughs> ถ้าเบิ่งโรเดอร์บ่เสือผมก่อยรอฟังเลยเด้อ ตอนนี้ก็เหลือ2 ลายนะตอนนี้
เพราะว่าป่าแหว่งมันมีทั้งหมดสาม
เหลือ2 ลายได้ตอนนี้
ป่าแหว่งมันมี่
แต
สามแปลงนะ
สิ่งที่มันหนีเนี่ยมันรู้ว่าเขาตามหามัน มันก็เลยหนี มันก็เลยหนีทีนี้ มาขัวลูกนิมิตไม่นะครับ มันไม่ได้อยู่ในพื้นที่เนาะ มันอยู่ในเมืองนี้ มันไม่ได้คนในพื้นที่ แต่มึงอยู่ในพื้นที่ใช่ไหมพี่น้อง กรรมเวรเริ่มทำงานแล้ว ใช่ ถ้าเบิ่งแล้วเด้อ จักหน่อยก็แด่ๆ บัดนี้ นั่งหม่ำข้าวอยู่ดีๆ มีคนหามไปใส่โลงแล้วบัดนี้ คนไม่คดไม่โกง
ป้าหวายโดน
ไม่อวด
ป้าหวายโดนแล้ว
ใครจะว่าเขาโง่ก็หาใหม่ นี่แหละครับพี่น้อง FC เดี๋ยวแดกข้าวอยู่ดีๆ มีคนหามไปใส่โลงนะนี่ เอาดันๆ 400 ไร่ บ่เชื่อความข่อยนี่เอาโลด แล้วสิ่งที่สำคัญมานี่ เรื่องอะไรครับ เรื่องเขาออกมาแฉเรื่องเงินล้านแค่เจ้าเดียว โอ้ โฆษณาบันเบิ่งทีวี <laughs> แล้วทีนี้ <coughs> ออกมาไลฟ์สดก็ไม่ได้ ยิ่งออกมาพูดมาก ยิ่งหลุดออกมาเรื่อยๆ ทีนี้ แล้วสิ่งที่สำคัญมานี่ เรื่องคดีป่าแหว่ง มีคนติดคุก อันนั้นก็กรรมเวรเหมือนกันนะครับ พี่เขียดของเรานี่ พี่เขียดก็เหมือนกันนี่นะ กรรมเวรที่ทำกับน้องชาย ที่ทำกับน้องชาย ยังทำได้เลย แล้วทำไมนะครับ ถึงได้ไปอยู่เซฟเฮาส์ ไปเป็นเดือนนะ ไปเป็นเดือน 2 เดือนไปอยู่กับเขาเลย แล้วมันหมายความว่าอะไรนะครับ มันหมายความว่าอะไร
มันก็ตอนช่วงตุ๊กตาหายแหละตอนนั้น
ใช่ แต่ทำไมถึงเอาไปอยู่แบบนั้น มันใช่ไหมครับ อันนี้ก็เหมือนกัน บาปกรรมเวรเหมือนกันนี่ เหมือนกันเลย นี่เข้าไปทั้งผัวทั้งเมียเลยได้บาดนี่ เมียก็คดีนึงบาดนี้ ผัวก็ตามมาติดๆ บาดนี้
ผัวก็ป่าแหว่ง
ป่าแหว่งอีกทีนี้ โอ้ บันเทิงทีนี้ เจ้าจากสุพรรณสวัสดีครับ เห็นไหม กรรมเวร นะครับ เป็นยังไงน้องชายเข้าไปเท่าไหร่ ปี 4 เดือน อันนี้เข้าไปทั้งผัวทั้งเมียบัดนี้ ก็น้องชายแท้ๆ นี่เหรอ เอาถีบหัวยันตีนกันออกมานี่แหละพี่ ก็ยังทำได้เลย เอา มันมีรูปอยู่สี่คนห้าคน หนึ่งในนั้นมีรูปของพ่อพระเอกด้วย ถ้าชี้ตัวพ่อพระเอกมึงตายอีกทีนี้
ตายตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ตายตั้งแต่ตอนนั้นอีก เขาไม่ได้สืบยากเลยนะครับ ดีนะครับ จะไปชี้อาตัวเอง ก็รู้จักแต่อาตัวเองไง ก็จะโดนใช่ไหม ถ้าไปชี้พ่อพระเอกแต่ตอนนั้นซวยหมาอีก หนักเข้าไปอีกบัดนี้ อ้าว เขาให้รูปชี้ เอา รู้จักใคร ก็นี่แล้วรู้จักอยู่เป็นอาตัวเอง จะไม่รู้ได้ยังไง แม่นบ่
เมียโดนก่อนค่ะ
ใช่ ถ้าไปชี้พ่อพระเอก โอ้ย หนักเข้าไปอีกเด้บัดนี้ หนึ่งในนั้นมีรูปพ่อพระเอกด้วยนะ มีสี่คน เขาเขียนมาเลย ผมเห็นหมดแหละครับ เอกสารทุกสิ่งทุกอย่าง
เอกสารในการประกอบ
ในการประกอบในคดี
เห็นหมดแล้ว
เห็นหมด หนึ่งในนั้นมีรูปพ่อพระเอกด้วยนะ
<laughs>
ขนาดพ่อพระเอกยังไม่รู้เลยว่ามีตัวเอง มีรูปอยู่สี่คน อ้าว ว่ามีใครบ้าง ใครบ้าง รู้จักใคร จักติดปีกเขาบ่ ติด GPS บ่
เหรอ มีเขาติด GPS บ่ ไกลก็ได้
คิดจะเอารูปใครไปก็ได้เหรอ เอาหายไปได้หมดแล้วเนาะ
ก็เป็น
เออ เขาอยู่เหนือกฎหมาย
ผู้ต้องสงสัยไง
ใช่ ผู้ต้องสงสัยไง เห็นไหมครับ มันแปลกไหม
เห็นไหมตอนตุ๊กตา
มันแปลกไหม ทำไมถึงเอารูปพ่อพระเอกไปด้วย
คันแม่นเด็กน้อยซี้รูปพ่อพระเอกนี่ เรียบร้อยตั้งแต่อันคดีนั่น
ไม่ต้องไปสืบอะไรมากมายหรอก
คดีนั่นมาคดีตุ๊กตาพร้อม
ใช่ หนักสองเลย บ่มีรูปจะบ่มีแล้วครับ ข้อยบ่ได้ไปยุ่งนำ
<laughs> ข้อยบ่ยุ่งกับชาวบ้าน
ข้อยบ่ได้ยุ่งกับชาวบ้าน
ข้อยบ่ได้หัวซากับชาวบ้าน
ข้อยบ่ได้ไปสนนำไผเด้อ
ไปถามเบิ่งโลดในหมู่บ้านน่ะ ซุมข้อยเคยไปเล่นนำไผบ่ บ่
แล้วผมก็ไม่เคยไปเล่นกับใคร มีแต่เขามาเล่นกับผม ไม่ไปยุ่งกับใครนะ
เมาะๆแมะๆ ซุมข้อยบ่ได้ไปยุ่งกับไผ
ส่วนมากก็ออกมาหากินข้างนอกพี่น้อง
อย่างนี้แหละก็ออกมา
ถ้าอยู่ในบ้านเนาะ สมัยก่อนก็ผมก็อยู่ที่บ้านผม อยู่ที่อู่นะ
เออ เปิด
ไม่ได้ไปเล่นกับใคร มีแต่เขามาเล่นด้วย
มีแต่เขาคาบข่าวมาให้
เขาก็มาโซเลกันฟัง
มาโซเลอยู่หั่นก็ฮู้จักเมิดในบ้าน ในบ้านเมืองเป็นจังใดอะ
ใช่ อีหยวกมา อีหยวกก็มาเว้าสู่ฟังอีก ปัญหาครอบครัว ปัญหาชีวิตมัน ปัญหาแม่ย่ามันบัดนี้
อีหยวกมาซ่อมรถไถ มันก็มาเว้าสู่ฟังสอนสู่แนว เออ
ก็เว้าไปฟัง
เฮาบ่ได้ว่าไปหาโสถาม
ข้อยก็บ่ได้ถามเขาได๋ เขาเว้าสู่ฟัง มันเป็นแบบนั้นแบบนี้เด้อ บักไหลก็เป็นจังซั่น บักห่านี่ก็เอาตัวเมีย ป๋าตัวเมีย เอาแต่พ่อแต่แม่ไปกู้เงิน ธ.ก.ส. ให้ บักตายดับมึง
ไม่ได้หมายความว่าอันพ่อพระเอกชอบยุ่งกับชาวบ้านหรอก เขาเฮ็ดนำบ้านนำเมืองนะแหม อันพี่ลมเย็น หมายถึง เขาเฮ็ดกิจกรรม เขาเป็นจิตอาสา เขาอีหยังจังซี่แหม
ตามวัดตามวาแบบนี้ไง
อันซุมข่อยมันบ่ได้เป็นจังซั่นไง
มันไปเขาเวียกข่อยหลาย
เออ เวียกข่อยหลาย
แล้วข่อยก็บ่มักแบบนั้น เพราะมูลมัน เว้าหลายปากหลายคนหลายความ
อันขึ้น บ่แม่น ไม่ได้หมายความว่ายุ่งเรื่องชาวบ้านหรืออะไรใด แต่หมายความว่าซุมข่อยนี่อยู่แบบบ่ได้ไปหาเฮ็ดอีหยังนำเขา <laughs> คันว่าอันมีกิจกรรมหยังก็จ้างคนไปแทนจัง